โอดโอยหน่อยดิ
ใกล้ยังอ่ะ
มาแล้วไป เออน้องครับ แถวนี้มันมีพวกคลินิกหมออะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ คือเพื่อนพี่มันหกล้มขาแพงอะฮะ
หนูก็ไม่ทราบค่ะหนูไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อ นี่น้องเรียนที่นี่ป่ะฮะ ในนี้มันมีห้องพยาบาลอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ มีเหรอฮะ
มีสถาน
น้องช่วยพี่ประคองเพื่อนพี่หน่อยได้ไหม โอเคได้รบกวนหน่อยนะครับน้อง เดี๋ยวพี่ถือร่มให้ไหม
เก็บก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคได้ฮะ เฮ้ยเป็นไงอ่ะ
เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โหเดินไม่ระวังอ่ะเอางี้ เดี๋ยวน้องช่วยหิ้วปีกนี่แล้วกันนะฮะ ไหวปะ นะ
จะนั่งรถอะไรไปดิพี่
อะไรนะ
จะนั่งรถอะไรไปอ่ะ จะนั่งอะไรหรือว่ามอเตอร์ไซค์ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าสายไหนไปสถานพยาบาลบ้าง
เหรอครับ
แล้วนั่งแท็กซี่ก็ได้ฮะแต่แถวนี้มันมีโรงพยาบาลหรือเปล่า
มีโรงพยาบาลสัตว์ที่หนูจำได้เดี๋ยวนะพี่ดาวพี่ดาว
โรงพยาบาลสัตว์เหรอ เออ
น้องขาเจ็บอ่ะ
อ่า
มีคลินิกไหมอ่ะ
มีคลินิกไหมฮะแถวเนี้ย เมโยมันไกลป่ะฮะน้อง อ๋อ ไหวป่ะเอางี้โรงพยาบาลมันอยู่ตรงเนี้ยเอกลองวิ่งไปตรงนู้นได้ไหม
ตรงไหน
ตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวนะน้อง
อยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวฮะ คือตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการอยู่ฮะผมอยากให้น้องๆได้ร่วมสนุกกัน